สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมบอนสีมาอัปเดตราคากันนะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ มาชมร้าน อ่าบอนสีนะครับ ที่ปางบอนสีนะครับ วันนี้ไปไปสวยทั้งนั้นนะครับ มีหลากหลายชนิดให้เลือกนะครับ มีหลากหลายราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสามหกเก้าห้าสองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
ใช่
แล้วก็มี คิว อาร์ Code สแกนมาได้เลยนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นถ้ามีแต่ต้นเล็กค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบแต่ถ้ามีต้นต้นใหญ่กระถางหกกระถางแปดบางทีก็ร้อยยี่สิบถึง
ครับ
ถึงสองร้อยอะค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าสั่งหลายต้น
ครับ อ่าพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ค่าส่งเดี๋ยวคำนวณให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ มาเริ่มที่ต้นละห้าสิบบาทใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่
โซนนี้ห้าสิบบาททุกต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย
ค่ะ
ราคาห้าสิบบาทก่อนนะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวนี้ครับ
รวยล้นฟ้าค่ะ
บอลลูนฟ้ามีหน่อด้วยนะครับ
อันนี้ชนะศึก
ห้าสิบบาทชนะศึกห้าสิบบาทนะครับ
ชนะศึกห้าสิบบาท
ห้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับ
เอออันนั้นน่ะ รัศมีเงิน ค่ะ อันนี้น้ำเมืองนนท์ค่ะ น้ำเมืองนนท์
มาเมืองโนนโอ้มีสองต้นสามต้นสี่ต้นนะครับ จุกมากห้าสิบบาทนะครับกระถางสี่นิ้วทุกต้นนะครับ ราคาห้าสิบบาท
ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้
ใบดำมาก
กระเบนดำค่ะ
สวยมากนะครับสวยมากๆเลย
กระเบนดำจะเป็น ใบแหลม สวยค่ะ
สวยมาก
ดำเงา
น้ำเมืองนนท์อีกต้นหนึ่งนะครับ
อันนี้นะเมืองนนท์ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ด่างสวย
บางต้นก็อาจจะขายไปแล้วนะครับ
ด่างด่างเหลือง
เพราะผมลงคลิปช้านิดนึงนะครับ
ค่ะ
ต้องขออภัยด้วย ยังไงก็แอดไลน์มา เลือกใหม่ได้นะครับ อยากได้อะไรก็จดชื่อมาได้เลย
อันนี้สุดปรารถนา
สุดปรารถนานะครับ
ใช่ สุดปรารถนาอันนั้นเจ้าจักรพรรดิ โตมาจะด่างสวยมาก
เป็นไม้ด่างนะครับ
นะ นะ อันนั้นนพเก้า
ห้าสิบบาทใหญ่โตมโหฬารมาก
อันนั้นยอดมงกุฎค่ะ
อันนี้นะครับ อันนี้แหละครับ
อันนั้น เอ่อ มีชื่อติดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเอ่อ ลืมชื่ออ่ะเป็นไม้แลเก่าอ่ะแต่ลืมชื่อ
อ่า ครับ ไม่เหมือนรัตนะเนาะ
เออ รัตนรุ่งเรืองไม่ไม่
ไม่ใช่ครับ
ทรัพย์พูนผล
ครับอ๋อซับคูณผลนะครับตัวนี้ต้นไซส์ประมาณนี้นะครับ
เออใช่ ทรัพย์พูนผลแต่มันไม่ด่าง แต่เขาเป็นหน้าดำอันนี้พญานาคราช
สวยมากนะครับ
อันนี้เอ่อ เอ่อ ลืมชื่ออีกแล้ว
นี่นะครับมีด่างแบบนี้ด้วยนะครับ
ไม้ด่างอ่ะชื่ออะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> เผื่อลูกค้าแคปหน้าจอมาเอานะครับ
เออ
หลวงราชเสน่หาครับ
หลวงราชเสน่หา
แล้วก็ทิพ
อันนั้นทิพวารี
วารีนะครับ
เออ
อันนี้อันนี้ก็สวยนะครับ
อันนี้เพชรบ้านปทุม
นางผิวไหมครับ
ไม่
ไม่เงากดโอไหมครับ
ไม่ไม่เอ ปีกินนารี ปีกินนารีค่ะ อันนี้ตุ๊กแก
อันนี้ตุ๊ก โอ้คุ้มมากสองต้นนะครับห้าสิบบาทนะครับ
มีมี จ้ะ อันนี้อันนี้ก็ตุ๊กแก อันนี้นำโชคค่ะจะเป็นใบกลม อันนี้เป็นบอนกาบพรมณีค่ะ พรมณีบอนกาบ อันนี้ก็พรมณี บอนกาบ อันนี้ก็บอนกาบมณีเมขลา ค่ะ บอนกาบมณีเมขลา อันนี้พรพระแก้วค่ะเป็นเป็นใบกลม อันนี้ก็พรพระแก้ว อันนี้เงากวนอู ค่ะ อันนั้นก็หลวงราชเสน่หา ค่ะ อันนี้ตะละแม่กุสุมา อันนี้เรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์ใบกลมดำเรียกทรัพย์มีสามต้นนะ อันนี้ชมพูทวีปค่ะ อันนี้ก็ชมพูทวีป อันนี้พันดาวค่ะ พันดาวโตขึ้นมาสวยมากพันดาว อันนี้ปราสาททองค่ะ ปราสาททองอันนี้เศรษฐีเงินล้าน เป็นปราสาททองแผงแผงด่างไปค่ะ
ราคา ราคาก็ห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน <coughs> อันนี้ อสงไขยค่ะ อันนี้ก็นำโชคนะคะไม้ใบกลม อันนี้
องค์หญิง
องค์หญิงทอฝันค่ะ อันนี้เจ้าสาวค่ะ อันนี้ก็เจ้าสาว ชมพูกำลังมาเยอะเลยนะคะ ค่ะ อันนี้หนุมานครองเมืองค่ะ อันนี้พรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานมีจำนวนนะคะ อันนี้ดารานพรัตน์ค่ะ
ดารานพรัตน์ห้าสิบบาทใดๆคือสวยมากนะครับ
อันนี้บัวบัวสวรรค์ค่ะ
บัวสวรรค์สวยมาก
สีกำลังกัดสี เนี่ยนะคะ เวลาโตมาค่ะ สวยมาก สวยตอนโตเหมือนคนเลย <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็รวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้าก็มีจำนวนนะคะ มีมีมีจำนวน
อันนี้ยังกัดสีไม่ดีนะครับเขาจะ
ใช่ใช่เขาเขาจะแดงออกออกกว่านี้ค่ะ
สวยกว่านี้นะครับ
อันนี้อ่ะ
ศิลาเพชรนะครับ
ศิลาเพชรค่ะ
สวยมากครับ
อันนี้กระบี่นายร้อย อันนี้คุณหญิงค่ะ เจ้าสาวแผงมาเป็นคุณหญิง อันนี้ อันนี้ก็คุณหญิงค่ะ อันนี้เมืองใหม่ค่ะ เมืองใหม่ใบกลม อันนี้เอ่อ
ศิลานะครับ
ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทอง
สวยนะครับ
ค่ะ ค่ะศิลาหุ้มทองต้นนี้ใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทอง อันนี้อ่ะสุดปรารถนาค่ะ โอ้ยสมสมปรารถนา อันนี้ตะวันชิงครบค่ะ มีสองต้นนะคะ ในในกระถางตะวันชิงครบ
อันนี้ก็
อันนี้ราหูอมจันทร์ค่ะ ยังยังไม่กัดสีถ้ากัดสีจะสวยมาก
แล้วต้นนี้ล่ะครับ
อันนั้นนางกิรินีเทวี
อืม ครับ แล้วก็มีธาตุบางแก้วด้วยนะครับ
ชาติบางแก้ว อุ๊ย หน้ามืดว่ะหน้า
ครับ อันนี้ก็เป็นราคาห้าสิบบาทนะครับ หมดแล้วนะครับ
จ้า
ต่อไปก็จะเป็นราคา
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทก็จะมี
มีเพชรเพชรบ้านปทุม
สวยนะครับเพชรบ้านปทุม
ค่ะ เพชรบ้านปทุม มีเอ่อ
อันนี้ก็สวยนะ เป็นไม้ด่างนะครับ
อันนั้นน่ะน้ำเมืองนนท์
ณ เมืองนนท์นะครับ
จ้ะ
ต้นละหนึ่งร้อยบาท
เออน้ำเมืองนนท์อันนี้ราหูล้อมเพชร
นี้สวยมากนะครับ
จ้ะราหูล้อมเพชร สวยค่ะ เป็นบอนเก่า
กระถางหกนิ้วนะครับ
จ้ะ อันนี้ชายชนค่ะ
ชายชนหนึ่งร้อยบาท ไซส์นี้เลยนะครับ
อันนี้ตะวันชิงครบค่ะ อันนี้ก็ชายชน อันนี้พรหมพิมานค่ะ มีสองต้นในกระถางนะคะร้อยเดียว อันนี้ดารานพรัตน์ค่ะ หนึ่งร้อย แล้วก็มีศิลาหุ้มทองที่ราคาหนึ่งร้อยนะ มีอินทรชิตหน้าทองใบยาวค่ะ
นี่นะครับ ต้นประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองค่ะ
ศิลาหุ้มทองแล้วก็
จ้ะ
อันนี้ก็สวย
อันนี้อันนี้หลวงราชเสน่หา
ฟอร์มกอนะครับ
มีฟอร์มกอค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้คือราคาหนึ่งหนึ่งร้อยค่ะ
อันนั้นใช่ไหมครับ
อันนั้นเอออันนั้นใช่ อันนั้นเอ่อ เอ่อที่ที่ว่า
อ๋อต้นนั้น
ลืมชื่อตะกี้เอ่อเพชรทรัพย์พูนผล
ทรัพย์พูนผล
จ้ะ
ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นราคาหนึ่ง
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่หนึ่งร้อย
อันนี้หนึ่งร้อยด้วยนะครับดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทนะครับ
จ้ะ หนึ่งร้อย อันนี้อะไรนะ
อันนี้
อุสามณีค่ะ
อุสามณีเลือกได้เลยนะครับ
อ่าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ชายชนค่ะ
ชายชนก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบค่ะ มีสองต้นนะคะ อันนี้พรมพรมพิมานร้อยห้าสิบค่ะ ต้นต้นนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้สองร้อยค่ะ
ไซส์ใหญ่สองร้อย
อันนี้เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวร้อยห้าสิบค่ะ
กระถางแปดนะครับแล้วก็อันนี้ล่ะครับบัว
จ้ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ขายเอามาโชว์ขายเด็กๆ
อ๋อ
เออ
ครับเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ
โชว์ขายลูก จ้ะ อันนี้ก็มาโชว์ขายเด็ก อ่าปราสาททองค่ะโตมาเขาเขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้
ปราสาททองมีต้นละห้าสิบบาท
อันนี้ราหูล้อมเพชรค่ะ ฟอร์มกอสามสี่ต้นค่ะร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้เกาะเกร็ดค่ะ มีสองต้นใหญ่ๆเลยนะคะร้อยห้าสิบค่ะ เกาะเกร็ดด่างสวยค่ะ อันนี้ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองหน้าทองจริงๆค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ
ไซส์ใหญ่นะครับกระถาง
ค่ะ
สิบแปดนิ้วนะครับแล้วเอาแล้วอันนี้ชื่ออะไรครับ
อ๋ออันนั้นเอ่อ มณีล้อมเพชรแผงค่ะ
สวยมากครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
กระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มา
อันนี้พันดาวค่ะ
ด้านในพันดาวใส่แม่พันธุ์
พันดาวกระถางแปดนิ้วสองร้อยค่ะ อันนี้ดารานพรัตน์ค่ะสองร้อยเก้าสิบค่ะ ต้นนี้ต้นนี้ปีกว่าแล้วนะคะผ่าหัวได้เลยแต่หัวเขาจะเล็กกว่าพันธุ์อื่น ดารานพรัตน์ อันนี้
กีฬาเพชรครับ
เอ่อ ศิลาเพชรค่ะ มีสองต้นนะคะ ตรงตรงตรงนี้มีสองต้นสองร้อยค่ะ อันนี้ หนุมานหักด่านค่ะ มี มีสามต้นนะคะ ที่จริงใส่ราคาผิด เออเอาสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
อันนี้เอ่อ พญาพันวังเท้าพันตาค่ะ
เท้าพันตานะครับ
เท้าพันตา
เป็นไม้เก่านะครับ
มีสามต้น
นี่นะครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ
กระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ
อันนี้นพเก้าค่ะ มีสามต้นเหมือนกันนะคะ เอ่อร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
อันนี้นางพริ้วค่ะ อันนี้อายุเยอะแล้วค่ะ เอ่อ อายุจะสองปีแล้ว <coughs> สามต้นใหญ่ๆเลยค่ะ สองร้อยห้า สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทคุ้มๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์ใหญ่มากๆใคร
คุ้มๆเลยไซส์ใหญ่มากอายุสองปีแล้ว ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาได้เลยนะครับ
โอ้โอ้ อืม อืม
ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็
ค่ะ
add ไลน์ดูเพิ่มเติมได้นะครับ add ไลน์ไปเลือกได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปางมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ